เมื่อวานนี้ก็มีการไต่สวนคดีชั้น สิบสี่ ของคุณทักษิณนะครับ ก็จะมีการไต่สวนเรื่องของกระบวนการนำตัวคุณทักษิณออกจากเรือนจำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ เมื่อวานนี้จะมีแพทย์ ห้าคนที่ต้องเข้ามาได้รับการไต่สวนโดยศาลฎีกานักการเมืองนะฮะ ไปไล่เรียงกันท่านผู้ชมครับ เพราะว่าบุคคลแรกที่ได้รับการไต่สวนเนี่ยถูกไต่สวนนานกว่า สาม ชั่วโมง ก็คือแพทย์หญิงรวมทิพย์นะครับ แพทย์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับ ที่เป็นผู้ตรวจร่างกายคุณทักษิณขณะที่รับตัวนะครับโดยทางด้านของศาลเนี่ยนะฮะก็มีการสอบถามเรื่องการตรวจร่างกายของคุณทักษิณนะครับ ขณะที่เป็นผู้ต้องขังใหม่นะฮะส่วนประเด็นเรื่องของใบส่งตัวเนี่ยแพทย์หญิงรวมทิพย์ก็เบิกความบอกว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน ไม่เคยมีการเขียนใบส่งตัวล่วงหน้านะครับแต่ในใบแต่ในผู้ต้องขังที่ป่วยเป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับซึ่งในกรณีที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีศักยภาพในการรักษาก็จะมีการเขียนใบประสานส่งตัวล่วงหน้าเพื่อประกอบขั้นตอนการขออนุญาตจากพัสดีนะครับ พิจารณาส่งตัวไปรักษาภายนอกเรือนจำนะครับ เพราะว่าการป่วยของคุณทักษิณบอกว่าเกินศักยภาพของโรงพยาบาลราชทัณฑ์และต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมโดยแพทย์เฉพาะทางนะครับ แล้วก็ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นโรงพยาบาลตำรวจ เพราะไม่รู้ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไหนที่สามารถรักษาผู้ป่วยได้นะครับส่วนหมออีกท่านหนึ่งที่ไปเบิกความเนี่ยนะครับก็คือนายแพทย์ณัฐพรซึ่งเป็นแพทย์เวรของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในวันที่มีการส่งตัวคุณทักษิณไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับศาลใช้เวลาไต่สวน ยี่สิบ นาที โดยทางนายแพทย์ณัฐพรเนี่ยบอกว่าในวันที่มีการส่งตัวคุณทักษิณไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับตอนนั้นเนี่ยจำเหตุการณ์ไม่ได้แล้วก็ตอบไม่ตรงคำถามด้วยแต่ก็ยอมรับนะครับว่าได้รับการประสานจากพยาบาลพยาบาลเวรในสถานพยาบาลเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับเกี่ยวกับอาการของคุณทักษิณแล้วพอดูอาการประกอบกับประวัติการรักษาจากต่างประเทศมีความเห็นที่จะต้องส่งตัวไปยังโรงพยาบาลภายนอกเพราะการเนี่ยเกินศักยภาพของโรงพยาบาลราชทัณฑ์หากไม่นำตัวส่งไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีความเสี่ยงนะครับ
ในขณะที่นายทันพิสิทธิ์อดีตพยาบาลเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครซึ่งเข้าเวรเป็นพยาบาลในสถานพยาบาลเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครศาลได้ใช้เวลาไต่สวนหนึ่งชั่วโมงห้านาทีค่ะโดยพยายามซักถามตั้งแต่ขั้นตอนการรับตัวคุณทักษิณเข้าเรือนจำนะคะซึ่งนายทันพิสิทธิ์เองก็ได้บอกว่าได้รับมอบหมายให้มาติดตามอาการของนายทักษิณที่ห้องแยกกักโรคทุกสี่ชั่วโมงกระทั่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานายทักษิณเองก็มีการแจ้งว่ามีอาการเหนื่อยแน่นหน้าอกความดันตกออกซิเจนปลายนิ้วลดลงจึงปรึกษากับแพทย์เวรทัณฑสถานซึ่งก็แนะนำว่าให้ส่งไปยังโรงพยาบาลนอกเรือนจำเนื่องจากรู้ว่าศักยภาพของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีศักยภาพไม่เพียงพอค่ะก่อนที่จะโทรหาแพทย์หญิงรวมทิพย์ขอให้ใช้ใบส่งตัวก่อนที่จะแจ้งพัสดี พร้อมกับประสานไปยังโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดก็ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมง เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลตำรวจ มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมารับตัวคุณทักษิณขึ้นรถเข็นนะคะ บอกตนก็ทำเอกสารที่เวชระเบียน ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งให้นำเอกสารไปส่งที่ชั้น สิบสี่ ซึ่งเป็นห้องพักผู้ป่วย แล้วตนเองก็ไม่ได้เห็นหน้านายทักษิณค่ะ ซึ่งศาลก็ได้ซักถามนะคะนายทันพิสิทธิ์ด้วยถึงสาเหตุที่ไม่ส่งตัวนายทักษิณซึ่งมีอาการวิกฤตไปยังทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งอยู่ใกล้เพียง สิบห้า นาที ในระหว่างที่รอการประสานส่งตัวไปยังโรงพยาบาลตำรวจกว่า สอง ชั่วโมง เพื่อปฐมพยาบาลก่อน รวมไปถึงประเด็นว่าทำไมถึงต้องนำตัวนายทักษิณส่งโรงพยาบาลตำรวจ โดยนายทันพิสิทธิ์บอกว่าโรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นโรงพยาบาลภายนอก ที่มีการส่งตัวผู้ป่วยเป็นปกติ ซึ่งก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู เอาไว้นะคะ
อืม
ส่วนพยาบาลอีกสองคนก็คือนางสาวจิราพรและนางสาวนิชามนทางศาลไม่ได้ซักถามเยอะค่ะ
ครับ ส่วนการนัดไต่สวนนัดถัดไปเนี่ยจะมีขึ้นวันที่ แปด กรกฎาคมตอน เก้าโมงนะครับ ก็จะมีการออกหมายเรียกคราวนี้ก็จะเป็นแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจมาไต่สวนนะครับ หลังจากนั้นก็คงจะมีการพูดถึงเรื่องของการรักษาตัวของคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปด้วยนะครับ